สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้า แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับจะเป็นกล้องของแบรนด์ FIKE WOLF แท้นะครับนะฮะ ตัวนี้จะขยายก็ หกถึงยี่สิบสี่ เท่า ขนาดหน้าเลนส์ห้าสิบ มิล เอส เอฟ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟอยู่สีเดียวคือสีแดง ปรับความสว่างของแสงเนี่ย ได้ถึงสิบเอ็ดระดับเลยนะครับนะครับ มีไฟ อ่าแล้วก็ปรับอ่า หลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้คือช่องทางในการติดต่อนะครับนะครับท่านสมาชิกนะครับ สนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ ท่านสมาชิกครับนะครับ นะฮะ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าของเรานะฮะ ร้านเราจะอยู่ที่อ่าตรง คลองถมเก่านะ ตรงตึกเศรษฐีวันพลาซ่านะครับ ถ้ามาไม่เจอก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นี้นะครับ ตัวกล้องนะฮะ เอาความยาวก่อนนะครับ สามสิบหก ซี เอ็ม น้ำหนักไอความยาวของเขานะครับ น้ำหนักของตัวกล้องนะฮะ เจ็ดร้อยสี่สิบกรัมนะครับ นะครับ เป็นกล้องคุณภาพสูงนะครับ ดูไฟไว้นะครับดูไฟครับนะครับ นี่ดูเส้นเองแล้วนะสวยเส้นเองก็สวย เนี่ย เนี่ยสวยคมนะฮะ นี่เขาจะเป็นไฟสีแดงแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยปรับความเข้มนี่ได้สิบเอ็ดระดับนะครับของแสงนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับเส้นเลง เนี่ยสวยไหมฮะเส้นเลงนะครับสวยคมนะครับ เลนส์นี่ใสเลยนะเป็นเลนส์ Full เอช ดี นะครับ รุ่นนี้เขาปรับหลาด้านข้างนะครับ นะฮะเริ่มตั้งแต่สิบ สิบหลานะฮะ ไปจนถึงห้าร้อยหลานะครับไปจนถึง infinity เลยนะครับ นะครับปรับหลาด้านข้าง ตัวนี้ก็จะมีไฟ สีเดียวคือสีแดง นะครับเนี่ยปรับหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะฮะความเข้มของแสงนะครับ เนี่ยหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับนะ ตัวกล้องนี่จะมีซีลยางกันน้ำได้ดีนะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนนะกันน้ำได้ดีเนี่ยมีซีลยางเห็นไหมฮะ นะครับ ตัวนี้เขาจะปรับนอก ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ เวลาปรับก็หมุนมายกนะฮะตัวนี้เหมือนกันนี่เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ นะฮะหมุนแล้วก็ยก นะฮะตัวนี้จะปรับ set zero นะครับนะตัวนี้ปรับ set zero ได้นะครับคลายแหวนตรงนี้ออกนะครับนะครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูมนะ เริ่มตั้งแต่หก ถึงยี่สิบสี่เท่าเลยนะอัตราขยายสูงเป็นกล้องคุณภาพสูงตัวนี้นะฮะ ระยะทำการก็ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับเนี่ย สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตา อ่ายาวสายตาสั้นนะครับแต่ถ้าสายตาปกติก็ไม่ต้องปรับใช้งานเขานะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแท่งสำหรับปรับซูม นะฮะตัวนี้ไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่เป็นแท่งเหล็กนะถอดได้นะ นะครับ ตัวนี้เขาจะมีแนบสปริงนะฮะ นะครับตัวนี้จะมี คิว ซี นะกล้องมี คิว ซี ตัวนี้มีแนบสปริงแนบสปริงก็จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกของปืนนะฮะที่มีแรงความสูงนะครับเนี่ยแนบสปริงนะครับนะฮะ เป็นงานของแท้คุณภาพสูงนะครับสวยงามนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับ อัตราขยายสูงนะครับตัวนี้นะฮะ สำหรับกล้องสายล่าระยะไกลๆนะครับนะฮะตัวนี้นะแนะนำนะ นะครับ นะ สำหรับชุดของแถมเขานะครับตัวนี้นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยฝานะครับ เป็นฝากระดกนะครับท่านสมาชิกนะครับ เปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะฮะตัวนี้เป็นฝากระดกนะครับ นี่นะแถมฝากระดกให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะมีท่อนะฮะตัวนี้เป็นท่อบังแสงนะครับ หนึ่งตัวนะฮะเนี่ยครับเนี่ย นะฮะท่อบังแสงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีขา ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะ น็อตสี่ตัว ขาเนี่ยจะมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับแจ้งมานะทางร้านจัดให้นะครับ แถมขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็จะมีโบรชัวร์ ผ้านะครับพร้อมคู่มือและใบรับประกันของเขานะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็นตัว วงแหวนนะครับรัดท่อ นี่เป็นวงแหวน รัดท่อรัดนี่จะเป็นตัวตั้งกล้องนะฮะนะฮะเป็นวงแหวนระดับน้ำตั้งกล้องนะฮะสำหรับรัดท่อหนึ่งตัวนะครับ นะครับเนี่ย ระดับน้ำรัดท่อหนึ่งตัว ปากแอลเขานะฮะหนึ่งชุดนะครับ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์แดงนะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะครับนะ เป็นเลเซอร์ชี้เป้านะครับแถมให้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ใช้รางได้สองขนาดนะสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับท่านสมาชิกนะครับนะ แถมเลเซอร์ชี้เป้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี ถ่านเนี่ยเป็นถ่านสำหรับ กล้องติดปืนนะฮะเป็นแบรนด์ Panasonic แท้ ใช้หนึ่งก้อนแต่แถมให้สองก้อนสองก้อนก็ใช้เป็นปีนะท่านสมาชิกนะครับสองก้อนนะฮะ แล้วก็จะมี ถ่านกระดุมนะฮะ สำหรับเลเซอร์เนี่ย มีมีหกก้อนแถมให้หกก้อนนะข้างในมีสองสามก้อนนะแต่ว่าแถมอีกสามก้อนเป็นหกก้อนนะจะแปลให้นะครับ ถ่านเลเซอร์หกก้อนนะครับ นะครับ ปากแก L นะครับหนึ่งชุดนะครับ นะฮะ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะท่านสมาชิกนะครับนะ ตัวนี้นะฮะ สินค้านะครับ ถ้าภายในเจ็ดวันนะครับสินค้าซื้อไปไม่ชอบนะครับเลนส์ไม่ใสไม่คมนะครับทางร้านยินดีรับเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับภายในเจ็ดวันนะครับ ท่านสมาชิกนะครับแต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมนะฮะแต่ว่าสินค้าถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับการรับประกันก็รับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับตัวนี้นะฮะ FIKE Wolf นะครับ นะครับ หกยี่สี่ห้าสิบ SFIR นะครับราคาก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ